สวัสดีครับอยู่กันในเกม Teamfight Tactics นะฮะและสนามในวันนี้เราจะได้มาเป็นความเร็วนะครับไม่ว่าจะการโจมตีไม่ว่าจะการเคลื่อนที่เนาะ สนับสนุนโดย OverTopup ตัวแทนจำหน่ายบริการเติมเกมออนไลน์ที่คุณสามารถเติมได้ในราคาแบบคุ้มสุดๆไม่ว่าคุณจะเป็นผู้เล่นเวอร์ชัน PC หรือว่าเวอร์ชัน mobile ก็สามารถเรียกใช้บริการได้ในทุกๆแพลตฟอร์มและล่าสุดปรับราคามาใหม่คุ้มค่ามากกว่าเดิมฮะเริ่มต้นกันที่ 30 บาทเท่านั้นหากใครสนใจก็สามารถเรียกใช้บริการได้ที่ www.overtopup.com หรือว่าตามลิงก์ด้านล่าง description นี้ได้เลย โอเคฮะสำหรับ Augment นะครับเดี๋ยวขอหาอะไรที่ช่วยให้เราแบบเก็บเงินได้เร็วหน่อยหรือว่า XP ก็ได้โอ้โหไม่มี งั้นเดี๋ยวเอากลางๆหน่อยผมว่าเป็น Ton of Stat แล้วกันนะครับเราจะได้ stat ขึ้นมาเป็นพลังชีวิต 44 พลังโจมตี 4% AP 4 เกราะ 4 ต้านเวท 4 ความเร็ว 4% เหมือนกันนะครับรวมทั้ง mana เพิ่มมาอีก 4 นะก็ได้ mana เริ่มต้นมา 4 หน่วยซึ่งดูเหมือนจะไม่เยอะนะแต่ที่มันดีๆก็คือพวกความเร็วและก็พลังโจมตีนะครับมันจะเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วไปทับรวมกับสนามครับที่วันนี้เนี่ยได้รับความเร็วก็ผมว่าน่าจะคุ้มในเรื่องของความเร็ว โอเคครับต้นเกมครับก็พยายามจะเปิด Heartsteel แล้วเพื่อมาเก็บเงินนะครับเพราะว่าผมถนัดเล่น late game มากกว่าเล่น reroll ไม่ค่อยขึ้นสุ่มไม่ค่อยเจอ Ton of Stat เหมือนกันนะครับ Augment มาเหมือนกันเลยแล้วมีเป็นลิเลีย2ดาวทำเป็น Sentinel นะครับเลเวล3แตกไป1ฮะเรายังเหลืออาบูมูฮะตอนนี้ stun ไปหยุดการโจมตีไปได้นิดหน่อยเนาะแล้วก็ดูเหมือนว่าอาบูมูจะแตกไปโมดิไค skill มาเลยครับอัลเฟลิออสน่าจะไม่รอดอ่ะแลกกันไปลิเลียสุดท้ายกับมิดฟอร์จูนครับแต่ลิเลียเลือดเหลือน้อยมากๆเลยฮะแต่ skill ลิเลียได้ heal อยู่นะจะช่วยยื้อชีวิตได้หน่อยนึงฮะแล้วก็ turn skill แล้วฮะ256 heal มาแต่ไม่รอดอยู่ดี ลิเลียเป็น super fan นะครับเมื่อกี้เช็คดู อ่ะชนะเฉยเลยโดยความที่ได้ stat มาเหรอ <laughs> รอบนี้เก็บเงินผมว่าไม่น่าจะถึง10 บาทนะครับถ้าถึงก็คือต้องขายบางตัวทิ้งไปอ่ะไม่เป็นไรนะครับไม่เก็บก็ได้วันนี้ไปเวล8เวล9น่าจะยากหน่อยครับไม่มีอะไรช่วยเก็บเงินอาจจะเล่นตัว3 บาท เจอกับการเดียนฮะด้านหลังเป็นแอนดี้ฮะ2ดาวเรียบร้อยแปะคาถามาอันนึง Augment เป็น Cluster Mine นะครับก็ต้องมีตัวให้เต็มคลังของเรานะฮะจะได้ XP เพิ่มเติมแต่ข้อเสียคือจะเก็บดอกเบี้ยยากหน่อยแต่ได้ XP เพิ่มนะ โอเค2-3ผมจำเป็นจะต้องมี10 บาทแล้วนะจุดนี้ต้อง10 บาทให้ได้แล้วเราจะเก็บเงินนะครับตัวไหนที่บอกว่าไม่จำเป็นอาจจะไม่เล่นก็ขายทิ้งไปค่อยไปหาใหม่ก็ได้นะ โอ้ทีมนี้เก็บได้20แล้วอะเก็บได้เยอะจังอะเล่นตัว1 บาทมั้งผมมีตัว2 บาทกับ3 บาทด้วยครับมันก็เลยเก็บช้านิดหนึ่งเนาะถ้าเก็บจริงจังจริงจังรอบที่แล้วก็สามารถเก็บได้นะครับโดยขายตัว3 บาทนี่แหละทิ้ง โอเคครับวันนี้เล่นแบบธรรมดาครับไม่ได้เปิดบอร์ดครับเพราะว่า augment ไม่ได้ช่วยก็เนี่ยแหละฮะเก็บตัว3บาทไว้เล่นต่อนะครับไอเทมก็ได้เล่นคู่สุดท้ายฮะหยิบมาเป็นเข็มขัดครับไม่ซ้ำนะ อ่ะได้เซ็ตมาจนได้งั้นก็เดี๋ยวไปเปิด Heartsteel นะครับเก็บเงินเพิ่มเติมเนาะอาจจะไม่ได้เปิดกล่องทองหรืออาจจะเปิดก็ได้แต้มเยอะไว้ค่อยดูกันอีกทีครับตอนนี้อยากได้มอร์เดไคเซอร์ตัว3บาทมางั้นเดี๋ยวเราขายการเลนทิ้งนะครับทำ tank Sentinel ขั้นหนึ่งส่วนตัว damage อาจจะไม่ได้ผสานกันนะครับไม่เป็นไรผมเอามาใช้แก้ขัดมิดฟอร์จูนไปต่อได้ครับแต่ไอเทมมันก็จริงๆมันไปพวกคลาวไดพวกเอ็ดลอดซะมากกว่านะครับมี Hand of Justice มีเสื้อตัวหนึ่งเข็มขัดอาจจะไปให้ตัวแทงเป็นอีเวนต์ชาวหรือว่าเป็นตัวเวทต้องหาคาถานะครับประกาศดาบอันหนึ่งจะเป็นทางเวทมิสฟอร์จูนไม่น่าจะได้เล่นตอนนี้เกรงๆไว้น่าจะโยเนะนะฮะถ้าเล่นตัว3บาทในวันนี้อ่ะเจอกับ augment เก็บตังมาเลยครับเก็บได้30แล้วจนเลยวันนี้ผมว่าผมตามเขาไม่ทันแน่เลยสายเก็บเงินมาเต็มเลยฮะทีมนู้นก็20ทีมนี้30ผมยัง10บาทอยู่เลย อัลเฟริออสครับมาตัวที่2ผมอยากได้2ดาวเดี๋ยวเราอาจจะต้องขายอาบูมูนะฮะเราไม่เล่น tank Guardian นี่แหละเราไป tank Sentinel ไม่ก็เดี๋ยว bruiser นะฮะ มีโอลาฟอยู่ตัวหนึ่งเปิด bruiser ได้อยู่รอบนี้ฮะเจอกับจิงนะฮะเดดเบดมาเก็บเงินนะฮะจาก augment แล้วก็2ดาวมาแล้วด้วยฮะจิงเก็บเงินได้20เท่ากับเรานะแต่ตัว2ดาว3ตัวคือเขาการเงินดีกว่าเรา2ดาวเรียบร้อยครับอัลเฟริออสครับรอบนี้อยากได้30จังเลยผมต้องแบบเก็บตังค์สู้แล้วอาจจะต้องขายมิดฟอร์จูนกับโมดิไคเซอร์นะฮะเพื่อจะเป็น31ไม่งั้นก็อ่ะขายแค่โมดิไคเซอร์อย่างเดียว2บาทน่าจะมี drop มาบ้างฮะจากคลิปนะครับก็ขอหน่อยเถอะ ไอเทมฮะได้เพิ่มเติมมาถุงมืออันหนึ่งครับได้แล้วฮะ2บาทเก็บได้30เรียบร้อยฮะอีกตัวหนึ่งน่าจะให้เป็นไอเทมแล้วก็ออกมาเป็นเข็มขัดโอ้โหไอเทมอะไรวะเนี่ยไปไม่ถูกเลย ค่อนข้างแย่นะครับเข็มขัดมันก็พอไป Warmog ได้แหละให้ตัวแทงถุงมืออันหนึ่งฮะมันเหงามากเลยนอกจากว่า Hand of Justice 2 อันแต่เสื้อเนี่ยมันยังไปไททันไม่ได้ไป Edge of Night ก็ยังไม่ได้นะฮะโดยรวมผมว่าค่อนข้างแย่นะตัวเลือกเราจะจำกัดอยู่ที่ไม่คลาวได้ก็เอ็ดหลอดแล้วนะครับไปตัวตีไกลไม่ได้ละเพราะว่าธนูไม่มีคาถาไม่มีมิสฟอร์จูนอาจจะไม่ได้เล่นนะฮะรอบนี้ฮะลง4ตัวนะครับผมเก็บตังค์40ว่าอาจจะต้องหาแพนโดร่ามาไอเทมมันค่อนข้างเละไปหน่อยเป็นชิ้นเป็นอันยากเหลือเกินนะครับมันค่อนข้างจำกัดที่เราจะต้องเล่นโยเนะไม่ก็ริเวนที่เป็นตัว3บาทนะหรือไม่ก็ไอ้นี่ก็ได้พาตาคลาวได้นะครับอ้าวกอดอีกตัวก็พอจะได้นะกอด แต่ถ้ามีแพนโดราจะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลย มันจะแบบ flex ได้ง่ายนะครับ โยกไปเล่นอะไรก็ได้ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าตัวอะไรจะออกมานะฮะได้แล้วครับแพนโดราสวยงาม เป็น augment ที่เข้ากับผมมากๆเลย เพราะว่าผมเล่นแบบตามตัวที่มาไง ตอนนี้ก็ทำให้ผมสามารถใส่ไอเทมอะไรไปก่อนก็ได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเน้นไอเทมแท้งไปก่อนก็จะเป็น Sunfire กับ Redemption นะฮะแต่ตังขาดครับเดี๋ยวขาย Miss Fortune ฮะค่อยหาใหม่ อาจจะหา Headliner ก่อนเดี๋ยวค่อยหาตัวมาเล่นทีหลัง ผมมีตัด heal แล้ว ผมมี heal แล้วไอเทมแท้งหลักๆ ผมจะมี 2 อย่างนี้นะครับ อีกชิ้นหนึ่งจะเป็นพวกของเจาะอะไรสักอย่างหนึ่งขึ้นอยู่กับว่าเราจะเล่นเวทหรือกายภาพเนาะสำหรับตัวแท้งผมจะเล่นประมาณนี้ ไม่ค่อยถึกมาก แต่ก็คือได้ผลประโยชน์ทั้ง heal ทั้งตัด heal และก็เจาะเกราะ กล่องทองหรือไม่กล่องทองดีตอนนี้ 75 แต้มกล่องทองทีก็คือน่าจะเหลือประมาณ 30 ซึ่งมันจะอยู่แค่ตัว 3 บาท เพราะว่า Heartsteel แค่ 1 นะฮะ ขั้นเดียว แน่นอนอ่ะเราน่าจะแพ้ทุกทีมนะครับ ต่อให้ใส่ไอเทมแล้วเนาะเพราะตัว damage เรายังไม่มีไอเทมนะครับอ่ะกล่องทองจริงๆไม่คุ้มนะ เพราะว่า Heartsteel ขั้นเดียวด้วย แล้วมันต้องแพ้ตลอดด้วยฮะ ไม่งั้นหัวใจหายฮะอ่ะเพื่อให้เล่นง่ายขึ้นนะครับ ไม่ต้องกังวลว่าจะต้องการันตีแพ้นะหยิบมาเลยแล้วก็รอบนี้ใส่เป็นลูลูเพิ่มไปได้ Hyper Pop มานิดหน่อย เร่งความเร็วเร่ง mana นะครับ ไม่น่าจะสู้ได้แนวหน้ายังแบบ1ดาวล้วนๆข้างหลังก็เอาเฟลิออสฮะยังไม่ได้ใส่ไอเทมครับไอเทมชิ้นส่วนผมอยากจะเก็บมันไว้ก่อนจะได้ผสมง่ายๆนะฮะ โอเคฮะเดี๋ยวเราไปเอาตัว 4 บาทครับไม่เซ็ตก็เอสเรียวนะครับถ้าไม่ไหวจะได้ใส่เทมให้เลยตอนนี้เริ่มจะเละแล้วนะครับ65 แต้มแล้วฮะ สำคัญคือ headline ตอนเวล7จะเป็นอะไรถ้าเป็นโยเนะจะดีมากๆเลยฮะก็อาจจะเป็น Heartsteel 5มาช่วยเก็บตังค์ได้นะครับรอบนี้ใส่เป็นเอสเรียวไปมีไอเทมเป็น red buff อยู่สามารถใส่ให้ได้นะครับแต่ก็รอดูอยู่ว่าเวล7จะมี headline เป็นโยเนะหรือเปล่าเราจะได้ไปทำไอเทมให้ตรงกับ headline นะฮะ เดี๋ยวอดทนอีกนิดนึงฮะใกล้จะ7แล้วแหละอย่างน้อยเนี่ยถ้าจบคลิปในชุดต่อไปครับมันน่าจะ7และมีเงินเหลือในการสุ่มทำ3ดาวนะครับตรงนั้นคือต้องเล่นจริงจังแล้วอ่ะรอบนี้ครับอากาลิมาแล้วเลเวล7แล้วนะครับไม่ไหวฮะแตกพ่ายครับ และอัฟเฟลิออสครับ Heartsteel มา จะเป็น5 Heartsteel นะครับเท่ากับว่าเวล7ผมอาจจะข้ามไปแล้วก็เราจะต้องใส่ไอเทมให้กับเอสเรียวแทนละแล้วก็เดี๋ยวทำเอสเรียวธรรมชาตินะครับขึ้นเป็น2ดาวธรรมดา ปัญหาก็คือจะสุ่มเจอหรือเปล่าครับต้องไปสุ่มนู่นนะเวล8นะครับ55แต้มเลยฮะจะไหวหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจแต่เดี๋ยวขอเก็บ Heartsteel 5ก่อนครับเผื่อว่าจะได้เปิดกล่องสักทีแล้วก็มีเงินมาใช้บ้าง ดูทรงแล้วก็ลำบากอยู่ฮะถ้าจะลากไป8นะครับเพราะว่าตอนนี้แนวหน้าก็ไม่2แนวหลังก็อัลเฟริออสไม่ได้อะไรมากมายอ่ะไปเวล7นะครับแปะเก็บดาบไว้ก่อนเผื่อว่าจะทำไอเทมให้เอสเรียว ได้น้ำตามานะฮะเก็บไว้ครับ blue buff โอ้ IE มาแล้วนี่หว่าสวยเลยนะครับ IE มาเพิ่มคลีเข้าฮะอัลเฟริออสมาเพิ่มเติมครับได้ลุ้น3ดาวอยู่แต่ไม่ได้ทำประสานให้นะก็เดี๋ยวรอดู3ดาวอ่ะ3ดาวอาจจะทำให้ก็ได้ มันมี2ทางเลือกครับคือไม่หาเอสเรียวธรรมชาติก็ต้องหาเอสเรียว headline นะครับผมว่ามันก็ยากพอๆกันเนี่ยปัญหาคือไม่มีตังค์ครับตังค์จะไป8นี่คือแบบถ้าไปมันก็จะเหลือน้อยมากอะ Augment สุดท้ายฮะมี Healing Orb นะครับน่าสนใจที่เหลือไม่น่าจะได้ใช้นะครับอ่ะ Healing Orb มาถ้าได้ฮิวแล้วก็โอ้เซตมาเฮียหน้ามาฮะคลาวไดเรียบร้อยเลยนะครับแต่เดี๋ยวทำนี่ก่อน blue buff นะฮะให้เอสเลียวก็จะขาดแต่ red buff แล้วอ่ะดึงมาฮะ2ตัวเผื่อว่าจะได้เล่นแล้วก็ตอนนี้ไปเวล8ได้แล้วกันครับไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวลองสุ่มหาเอสเลียวแบบธรรมชาติดูนะครับผมยังคงอยากเล่น Heartsteel อยู่ อ่ะแซกมาเป็น EDM ครับข้ามไปแล้วกันฮะโอลาฟมา เอ้าอาริวะอาริเล่นได้นะเรามี blue buff ทำมาเมื่อกี้นะครับแล้วก็ไอเทมเวทเต็มเลยฮะในคลังว่าจะหาเอสเรียวธรรมชาติแต่ทางมาแบบนี้ก็อ่ะมาอาริ headline ครับเป็น Spellweaver นะฮะก็มีตัว Spellweaver อยู่นิดหน่อยในร้านค้านะครับเดี๋ยวต้องบิวทีมใหม่จัดทีมใหม่แทบจะหมดเลยเหลือไว้ก็เซตนะครับเซต bruiser มาคู่กับกากัสมาคู่กับโอลาฟก็ได้3 bruiser แล้วงั้นก็เดี๋ยวทำเจาะเกราะเวทเลยกันฮะ Ionic Spark ครับจริงๆผมทำอีเวนต์ชาวไปแล้วนะไม่ได้ใช้ไม่เป็นไรยังพอได้เกราะป้องกันได้กันเวทนิดหน่อยในตัวของมันนะครับอ่ะรอดไม่รอดครับในรอบนี้เจอกับ True Damage ครับยาสุโอ Headliner ด้านหลังมีเซนน่าฮะยัง1ดาวอยู่มี Augment Healing Orb เลยครับ5สตูปุ๊บได้ฮิวมาแนวหน้าก็พอยืนได้นิดหน่อยอันนี้ฮะเทียน่าจะตายไม่ตายสักทีแล้วก็เรียบร้อยครับชนะไป โอเคเดี๋ยวเราบิวไปทำเป็น Spellweaver นะครับก็จะลงกากัสลงไปได้เป็น3 Bruiser Spellweaver 3เหมือนกันนะครับมีเป็นลูลูฮะลงไปเป็น4 Spellweaver ได้ขาดอีกตัวหนึ่งจะเป็น5นะครับประมาณนี้ไปก่อนไม่น่าจะยืนไหวต้องสุ่มหาตัวเพิ่มนะครับ ไม่มีอะไรเลยอะ KDA ก็ไม่มี Spellweave ก็ไม่มีมี Sentinel โอ้แย่ อ่ะโอเคได้แซกมาเพิ่มเติมนะครับเป็น4 Bruiser ละเอาไม่ทันนะครับเดี๋ยวเราทำแท้งเป็น Bruiser แล้วกันพอเป็น4 Bruiser แล้วก็จะเหลืออัลเฟริออสขายได้ไหมก็เคลียร์หน้าเคลียร์หน้าออกไปครับตอนนี้ไม่ได้เล่นคลาวไดนะครับ5 บาทมาไม่ได้น่าช่วยอะไรตอนนี้1ดาวเองกว่าจะ2แตกก่อนพอดีแน่นอนแล้วเจอกับบาท3ดาวครับแนวหน้าเราไม่2ก็ยืนไม่ไหวแตกพ่ายหมดเลย ไอเทมไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเอาเป็น Sona ดีกว่าได้ Spellweaver เป็น5นะครับแล้วก็เดี๋ยวหาไอเทมให้ Sona ทีหลัง โอเคครับลาก่อย Heartsteel ฮะว่าจะเล่นไม่ได้เล่นต่อเลยอ่ะทำเป็น4 Bruiser ฮะแล้วก็5 Spellweaver นะฮะมี Hextech Gunblade ครับจัดไปเลยครับจะได้ช่วยยื้อชีวิตแนวหน้าได้ฮะอาจจะไม่ได้แรงมากมายก็เดี๋ยวต้องหาถุงมือไม่ก็อะไรสักอย่างหนึ่งแต่คงจะไม่ Hextech 2อันนะฮะรู้สึกจะไม่คุ้ม Sona เดี๋ยวแปะดาบไปฮะรอโชจินนะครับอาจจะต้องหากุนซูให้ Sona นะครับก็จะได้ฮิวได้เร็วมากขึ้นครับผมทำเป็น Sona heal ไปก่อนมาคู่กับ Bruiser ฮะแล้วก็ heal ของ Sona heal เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับฮิวตามเลือดก็ Bruiser combo ได้ดี ลงตัวประมาณนี้ไปก่อนครับแนวหน้าอย่าง1ดาวเยอะมากๆเลยฮะ1ดาวทั้งทีมนะครับแนวหน้าเกรงว่าน่าจะยืนไม่ไหวฮะแต่ต้องยื้อเวลาให้อาริได้ skill ครับ skill ก็เพิ่ม AP ให้ตัวเองครับเพิ่มไปเรื่อยๆยิ่งอยู่นานยิ่งแรงนะครับแล้วก็ได้ heal จาก Hextech Gunblade อย่างน้อยก็ช่วยแนวหน้า heal ได้หน่อยฆ่าได้ก็ได้ heal นะครับอ่ะรอบนี้ชนะเลยแต่สู้กับทีมโคลนนะ มีเป็นลิเลียฮะเอาไว้ทำเป็น KDA ได้นะครับแต่ตัว KDA วันนี้มีคนเล่นเยอะนะเพราะว่าบาทก็ใช้ KDA เป็นนิโคเป็นลิเลียซูเปอร์แฟนอะไรอย่างงี้เนาะฮะแล้วก็วันนี้มีคนเล่น KDA นะฮะอากาลิ2ดาวไปเมื่อครู่นี้นะลำบากเลยครับทำ KDA ยากเลยฮะตัวจะไม่ค่อยเหลือครับมาลองสุ่มกันดูฮะเจอไม่เจอเจออะไรบ้างก่อนดูไม่ค่อยมีอะไรอ่ะมี Sona ฮะรอขึ้น2ดาวอีกตัวหนึ่งจะ2ละมีอากาลินะครับ KDA เราจะต้องลง2ตัวนะครับเพราะว่าเซตไลน์อาริของเราเนี่ยไปเป็น Spellweaver นะครับ และ2ตัวที่ผมไม่พอแนวหน้าผม4 Bruiser นะฮะแทนได้ตัวเดียวก็คือแทนป๊อปปี้ที่ลงไปช่วยแท้งในตอนนี้ครับว่าเปิดโมเชอร์ให้กับเซตนิดหน่อยตอนนี้เซตก็2ดาวแล้วครับแต่2ดาวในรอบหน้านะอ่ะเจอกับ KDA นะครับอากาลิ2ดาวแล้วฮะเข้ามาล้วง Sona skill ไปได้ heal มานิดหน่อยและ Sona ไม่ตายด้วยครับอากาลิดีไปก่อนครับแล้วก็อากาลิพุ่งไปครั้งหนึ่ง Sona แตกพ่ายฮะแต่แนวหน้าของเขาหายไปเริ่มจะเยอะแล้วนะครับมาตีอาริอาริเก็บอากาลิไปอ่ะเรียบร้อยครับรอบนี้ได้อยู่มีฮิวรอดได้ฮะนี่คือเซต1ดาวนะไม่ตายที อ่ะเซตไป2ดาวครับเลือดเพิ่มขึ้นมาหน่อยแล้วรอบนี้ได้ยอริกมาฮะมาแทนป๊อปปี้ได้นะได้โมเชอร์แล้วก็ต่อไปเราไปทำเป็นการเดียนก็ได้นะครับถ้าแบบไม่ได้เล่น KDA อ่ะรู้สึกว่าน่าจะเล่นยากด้วยเพราะว่าคนเล่นเยอะ อ่ะโอลาฟ2ดาวครับตัวต่อไปเราเป็นนี่ก็ได้อะคาทัสก็ได้ครับเพนทาคิวถ้าอยากจะเปิดนะแต่ในท้ายที่สุดผมว่าโอลาฟน่าจะไม่ได้ใช้นะครับก็จะเป็นอีลีแทนเป็นตัว bruiser เหมือนกัน ไอเทมฮะเก็บช้าหน่อยครับเดี๋ยวมันเปลี่ยนนะเป็นแพนโดรานะครับของเราก็เลยต้องเก็บช้านิดนึงเดี๋ยวจะใส่ไม่ทันฮะอ่ะโอเคได้ธนูมา1แล้วน้ำตามาแล้วฮะทำโชจินได้แล้ว คาถามาได้กุนซูครับให้ Sona ฮะตอนนี้ก็ฮิวได้รัว skill ได้เร็วเหลือเสื้อตัวหนึ่งอาจจะแปะให้กากัสไม่ก็โอลาฟก็ได้ครับโอลาฟ2ดาวส่วนตัวแพงๆเอาไว้ใส่ไอเทมชิ้นใหญ่นะครับอ่ะสุ่มกันดีกว่าค่อยแปะไอเทมซิกมาผมว่าเล่นนี่ดีกว่าไฮเปอร์ป๊อป2นะครับ skill จะได้ถี่ขึ้นแนวหน้าเรา B4 Bruiser น่าจะพอได้อยู่ว่าสุดท้ายเดี๋ยวเปลี่ยนอิเลอีมาได้หนวดมาช่วยแทงหน่อย เวลต่อไปอาจจะลงเป็นยอริกนี่ครับได้โมเชอร์แล้วก็มาช่วยแทงด้วยอ่ะรอบนี้ครับเจอกับจิงฮะ3ดาว3ตัว Sona เราฮิวได้เร็วมากขึ้นครับแล้ว skill มาฮะสร้างโล่ยื้อเวลาให้เซตช่วยแทงสักหน่อยแต่แนวหน้าเขาหนามากครับแพนิออนกว่าจะเจาะได้ฮะ skill heal อีกครั้งหนึ่งฮะแต่เซตแตกไปแล้วครับแทงหลักของเราในตอนนี้นะครับเพราะว่าตัวเดียวที่เป็น2ดาวครับตอนนี้เหลือแซกฮะและแซกได้ฮิวมาโอเคครับแตกอยู่ดีโอ้ฝั่งเขามีใจแอนนะฮะจิงใส่ใจแอนไม่ค่อยเห็นนะแล้วเราเล่น bruiser แพ้ทางหน่อย ต้องสุ่มหา2ดาวเพิ่มเติมนะครับหยุดตอนนี้ไป9ไม่น่าจะรอดแน่นอนนะ KDA มันก็ไม่ค่อย2อยากเปิดนะแต่ไม่น่าจะไหวนะครับเซตมาเพิ่มเติมฮะเดี๋ยวรอดูว่า3ไม่3แต่รอไม่ไหวละตังหมดครับขาย KDA ทิ้งฮะหาตัวใช้ดีกว่า โอ้โหไม่มีเอามีแซกฮะแซก2ดาวอันนี้สำคัญมากเลย4 bruiser ฮะเลือดเยอะๆมานะครับได้ Sona มาช่วย heal กับพวก bruiser ด้วยฮะแล้วก็มี Redemption นะครับช่วย heal เป็นเปอร์เซ็นต์เหมือนกันฮะก็จะช่วยยื้อได้พอสมควรรอบนี้เจอกับ Spellweaver ฮะ Sona skill สร้างโล่มาฮะเซตแบบยืนสบายอยู่มี heal เรื่อยๆนะฮะแล้วได้แซก2ดาวมาช่วยแบ่งเบาภาระแทงเลยครับทำให้แบบเซตยืนได้หน่อยและแซกตอนนี้ก็เกือบตายไม่ตายสักทีฮะได้ heal เรื่อยๆเหมือนกันชนะไป ลูลู2ดาวครับโอเคผมว่าน่าจะพอเท่านี้นะฮะเราไม่สุ่มละผมรู้สึกว่าทีมค่อนข้างแข็งและขาดกากัดขึ้น2ดาวอีกตัวหนึ่งที่เหลือมันตัว5บาทครับมันคงสุ่มหาตัว2ดาวยาก เพราะงั้นเราจะเก็บเงินนะครับไปที่เวล9จะได้ใส่ตัวเพิ่มเติมครับรอบนี้เจอ KDA ฮะ2ดาวอากาลีครับแล้วมี headline เป็นนิโก้นะฮะทำให้เป็น KDA 7 ได้ครับก่อนหน้านี้ผมชนะได้อยู่ฮะรอบนี้อากาลีได้ item เพิ่มเติมมาครบแล้วนะครับเมื่อกี้มี2ตอนนี้มี3แต่เราก็มี Hyper Pop เพิ่มขึ้นมาฮะตอนนี้ skill Sona ก็เร็วมากขึ้นด้วยสร้างโลช่วยยื้อเวลาช่วยฮิวได้ครับอากาลีไม่รอดครับเก็บ Sona ไว้ได้ฮะรอบนี้แล้วนี่ฮะ skill เขียวรัวๆครับ support ก็ได้ damage ยังไม่มี item ไม่เป็นไรผมจะไปเอาตัวอีละอีมาฮะโอเคคราวนี้โล่งใจแล้วผมมีหนวดแล้วโอลาฟขายทิ้งไปเดี๋ยวเอา item ให้กับกากัสนะฮะ อ่ะ2ดาวพอดีครับ Sona 2ดาวกากัส2ดาวโอ้โหสวยงามยาวอย่างนี้ปล่อยทิ้งยาว Sona 2ดาวแล้วนะครับก็น่าทำเป็น Sona แดงอยู่มี Spellweaver 5ด้วยครับผมว่าน่าสนใจดีแต่เดี๋ยวรอดู item ก่อนฮะ item ตอนนี้มัน IE อ่ะไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่ถ้ามีอะไรดีกว่านี้เดี๋ยวเป็น Sona แดงนะครับอ่ะรอบนี้ฮะบาท3ดาวเก็บแนวหน้าไปเรียบร้อยแล้วครับบีฮิวฮะสบายหน่อยและ Sona heal แบบแรงมากขึ้นนะ2ดาวอีละอี1ดาวยัดไม่ตายเลยฮะ โอเคฮะ item ออกมาเป็น Deathcap นะครับแพนโดราเปลี่ยนมาให้ก็เจ๋งเลยทำเป็น Sona แดงแล้วกัน ส่วน heal เรามีอาริช่วย heal อยู่แล้วนะครับว่ามี Hextech Gunblade ช่วย heal ผมว่าน่าจะไหวอยู่แล้วก็มีเป็น Healing Orb นะครับการ heal น่าจะไม่ต้องเยอะมากมายขอ damage เพิ่มเติม และสนามวันนี้ช่วยในเรื่องของความเร็วด้วยนะฮะทำให้ Sona ค่อนข้างได้เปรียบมากๆเลยได้ Thorn of Stat มาช่วยในเรื่องของความเร็วอีกครับ skill ก็จะเร็วมากขึ้นซึ่ง damage Sona อยู่ตรงนี้แหละฮะโอ้โหเรียบร้อยครับหายไปพอสมควรฮะที่เหลือยังพอไหวอยู่ฮะยังพอแทงได้อยู่ skill Sona ครั้งที่2มาเก็บแนวหลังไปได้ครับจิงไม่ตายฮะจิงติดโล่กิโล่เยอะมากๆเลยแต่ก็เหลือสุดท้ายแล้วฮะเรียบร้อยเย้พลิกเกมได้แล้ว น่าจะไปได้ยาวเลยถ้าไม่เจอ4บาท3ดาวผมว่าน่าจะสู้ได้แค่นี้เองนะครับไม่ต้องทำตัว3ดาวผมเล่นสไตล์นี้แหละเกลือๆอย่างผมเล่นแค่2ดาวพอ ที่เหลือเก็บตังค์ครับไปหาแนวหน้าเพิ่มเติมฮะเพื่อให้ Sona skill ได้บ่อยๆนะอ่ะ item ครับไม่มีอะไรน่าสนใจนอกจาก Thief's Glove นะเดี๋ยว Thief's Glove ให้กับอิลีไปแล้วกันนะฮะ เจอกับ KDA ครับมีอากาลิมาลวงครับแต่ผมเอา Sona ไว้ตรงกลางเลยฮะระหว่างไฮเปอร์ป๊อป2ตัวครับ skill ก็จะแบบเร็วมากๆอากาลิก็จะพุ่งไปหาหนวดด้วยฮะและ skill มาเลยครับปุ๊บปุ่มแนวหน้าหายอากาลิไม่ตายฮะแต่ Bloodthirst ทำงานแล้วนะครับตอนนี้ stun ไปนะเดี๋ยวโดน skill อีกครั้งหนึ่งปุ๊บปุ่มโอเค เก็บเงิน50ได้อีกครั้งหนึ่งครับเตรียมตัวไปเวล9นะครับก็อีกสักพักนึงเลย จริงๆก็ค่อนข้างเสี่ยงอยู่นะเพราะว่าถ้าแพ้ทีก็แตกนะครับ11แต้มแต่คิดว่าน่าจะไหวนะถ้าไม่มีใคร4บาท3ดาวหรือ3บาท3ดาวตัวแบบเด็ดๆก็จะตีเข้าแนวหน้าเรายากหน่อยครับอ่ะเรียบร้อยครับ Sona skill แรงๆครับ 1,000 กว่าในชุดแรกนะเดี๋ยวชุดที่2จะแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่า Spellweaver ชุดแรกเมื่อกี้ก็เห็น 1,700 แล้วฮะก็ <laughs> เยอะมากแล้วนะแต่ถ้าคือแนวหน้าเรายืนได้อะ Sona ผมเก็บได้หมดอะ มาลองดูทีมนี้ฮะทีมจริงนะครับ3ดาว3ตัวนะครับแต่ชุดแรกเนี่ยมันจะไปติดพวก Guardian ก่อนนะมันจะไม่ถึงจริงแล้วผมโยกมาทางขวาฮะหลบจริงครับเวลาจริงเจาะแนวหน้าได้จะได้ไม่ถึงตัว damage ของเรานะครับแล้วโอ้โหติดเทสว่ะเทส stun ขัดจังหวะไปนิดหน่อยฮะแนวหน้า2ตัวของเรากำลังจะแตกพ่ายฮะ Sona skill ชุดที่2มาปุ๊บปุ้มโอ้โหเรียบร้อยจริงเขาหายฮะเหลือทวิสที่เป็น damage อีกตัวนึงครับแต่ก็ Sona skill อีกครั้งนึงฮะเรียบร้อยครับ item ฮะผมว่าจะไปหยิบเป็นสัญลักษณ์ Guardian นะครับเดี๋ยวตัวต่อไปเราจะลงเป็นยอริกเราจะได้ Guardian มาเพิ่มอีกขั้นหนึ่งก็น่าจะให้แซกนะฮะแซกขาด item อีกชิ้นหนึ่งและแซกเลือด 3,500 นะครับ Guardian ก็สร้างโล่ตามเลือดตัวเองนะฮะน่าจะได้โล่เยอะอยู่ อ่ะลงเลเวลครับไปถึง9ได้อยู่มั้งเนี่ยไม่ใช้หรอกพวกนี้นะครับไป9เลยดีกว่าฮะแล้วก็เดี๋ยวหายอริกเลยนะครับหายอริกมาเปิดเป็น Guardian ขั้นหนึ่งไม่ก็ตัวอะไรก็ได้นะที่เป็น Guardian ครับ มาแล้วฮะยอริกผมเปิด Guardian ได้แล้วฮะแล้วก็ทีมที่ 1 ทีมจิงเขาได้มานี่เหมือนกันนะอามูมู3ดาวนะครับก็เจาะยากขึ้นแต่เราก็เจาะยากขึ้นเหมือนกันฮะเน้นแนวหน้าไป KDA ไม่ต้องเปิดนะครับตัวไม่มาก็อย่าฝืนครับ เอาทีมนี้ Spell Weave ไม่มีอากาลีนี่หว่าก็จะเหลือแค่3ทีมสุดท้ายครับเป็นทีมที่ไม่มีตัวล้วงเลยนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวผมจะเอาหนวดไว้ด้านหน้าแล้วกันนะฮะ Sona skill ชุดแรกมาฮะเก็บไปได้3ตัวก็จะเหลือแต่ตัวที่ไม่มี item แล้วฮะแอนดี้แตกไปแล้วเรียบร้อยอ่ะชนะไปครับ เหลือ2ทีมสุดท้ายแล้วนะครับผมรอทำตัว5บาทขึ้น2ดาวแล้วกันนะวันนี้คงไม่มี3ดาวให้ได้ดูกันนะครับเพราะว่าตังค์ไม่ค่อยมี augment ไม่ค่อยเสริมในเรื่องของการเงินนะครับทีมสุดท้ายก็จะจริงนะฮะ หลบเทสมาทางซ้ายแล้วกันนะอาจจะเสี่ยงหน่อยฮะถ้าแนวหน้าแตกแต่ทางซ้ายเรามีเป็นแซกนะฮะที่เป็นตัว Guardian แล้วก็มีเป็นกากอยเนาะน่าจะช่วยแทงได้พอสมควรฮะอ่ะ skill ชุดแรกครับ ติดโล่กันหมดเลยฮะก็คือเสียเลือดอะโดนตัวแทงแหละแต่คือโล่มาช่วยเสริมนะครับเจาะยากหน่อยแล้วชุดที่2มาฮะเก็บตัวแนวหลังไปเลยโอเค damage เขาหมดเลยฮะตอนนี้ก็ไม่ติดปัญหาอะไรแล้วฮะ ยอริกครับรอขึ้น2ดาวฮะเหลือแค่ทำ2ดาวตัว5บาทเท่านั้นนะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาลองดู item ฮะ item ก็น่าจะเป็นของแนวหน้าเพิ่มเติมนะมีน่าสนใจก็ Bumble West นะครับว่ากันการโจมตีกายภาพครับซึ่งเขามีจิงมีเป็นทวิสนะครับอ่ะเดี๋ยวลุ้นๆให้ยอริกแล้วกันฮะยอริกยังไม่2ต้องหายอริกให้2จะได้แบบใช้คุ้มๆหน่อยไม่มีไม่เจอไม่มาไม่มีเลย ขายตัว4บาท2ตัวนี้ทิ้งไป โอ้โหไม่มีอะไรเลยวะโอเคฮะน่าจะไม่เจอนะครับหมดเวลาแล้วด้วยเดี๋ยวผมดูตำแหน่งนิดนึง โอเคจริงเข้าไปขวาแล้วซ้ายโล่งฮะสบายแล้วครับรอบเมื่อกี้คือเสี่ยงนะฮะเพราะว่าเราไปขวาไม่ได้มันจะติดเทสเราอยู่ได้แค่ซ้ายตอนนี้เขาไปขวาหมดแล้วผมสบายแล้วซึ่งถ้าขวาแตกตัวทางซ้ายก็จะมีตัวแท้งรับต่อนะครับก็สบายหน่อยน่าจะดีมากขึ้นนะน่าจะจบได้อยู่อ่ะลองดูฮะชุดแรกมาปุ๊บโอเคเจาะไม่ได้เหมือนเดิมฮะติด Guardian แบบโล่หนามากแต่เดี๋ยวชุดที่2ก็จะตามมาในไม่ช้าฮะมีกุนซูมานาค่อนข้างเก็บเร็วแล้วก็เรียบร้อยครับเก็บจริงไปได้แล้วสบายแล้วฮะจบแล้วครับ โอเคฮะอยู่กันกับ Sona สายแดงนะครับสายแดงแรงฤทธิ์ไปเลยวันนี้สนามค่อนข้างเอื้อให้ Sona เก่งด้วยนะครับได้ความเร็วมาแล้วก็ได้ Augment Thorn of Stack ซึ่งช่วยในเรื่องของความเร็วเป็นเปอร์เซ็นต์เลยมี Hyper Pop อีก2ตัวนะครับที่ skill ปุ๊บก็ส่งความเร็วให้ส่ง mana ให้ Sona วันนี้คือเก่งมากๆเลยแต่ก็นั่นแหละฮะจะต้อง2ดาวก่อนแล้วก็ต้องมี item แบบตรงๆตัว Sona หน่อยนะฮะอย่างน้อยต้องมีกุนซูอย่างน้อยต้องมีโชจินนะเพราะว่า mana เก็บค่อนข้างช้าและถ้าจะเล่นแดงอย่างน้อยชิ้นสุดท้ายต้องเป็น damage นะครับไม่งั้น skill คงจะไม่แรงอ่ะแต่อาจจะได้ถี่ถ้าเป็นกุนซูนะครับอ่ะโอเคจบไว้เพียงเท่านี้ฮะหากคุณชอบฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับและขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่าน รวมทั้ง OverTopup ครับ ก็สำหรับใครที่กำลังมองหาเว็บเติมเกมในราคาที่บอกว่าถูกกว่าเติมด้วยตนเองเนี่ยผมขอแนะนำร้านค้านี้เลยครับ ซึ่งนอกจากจะมี TFT แล้วนะครับก็มีเกมอื่นๆอีกมากมาย สามารถเข้าไปตรวจสอบได้ที่หน้าเว็บไซต์ของ OverTopup กันได้เลย หรือว่าตามลิงก์ด้านล่าง description นี้ก็ได้นะอ่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ